ไปดูความคืบหน้าโครงการดิจิทัลวอลเล็ตค่ะ หลังจากที่เมื่อวานนี้นะคะมีการประชุมคณะกรรมการนโยบายเติมเงิน 10,000 บาท ผ่านดิจิทัลวอลเล็ตชุดใหญ่ ที่มีนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีเป็นประธาน ก็มีการหารือกันถึงเรื่องของรายละเอียด แล้วก็การขับเคลื่อนนโยบายเงินดิจิทัล ทางนี้นะคะก็มีรายงานว่านายเศรษฐพุทธไม่ได้เดินทางเข้าร่วมประชุมด้วยตัวเองเนื่องจากติดภารกิจในการเป็นผู้แทนของธนาคารกลางแห่งประเทศไทย เข้าร่วมการประชุมระดับผู้ว่าการของธนาคารกลาง ภูมิภาคเอเชียตะวันออกและแปซิฟิก ที่ประเทศมาเลเซีย แต่ว่าได้มอบหมายนะคะให้ทางด้านรองผู้ว่าการด้านเสถียรภาพสถาบันการเงินเข้าร่วมประชุมแทนค่ะ ทั้งนี้นะคะแม้ว่านายเศรษฐพุทธจะไม่ได้เดินทางเข้าร่วมประชุม แต่ว่าก็ได้ทำหนังสือไปถึงนายกรัฐมนตรีนายเศรษฐาทวีสินในฐานะประธานคณะกรรมการนโยบายเติมเงินดิจิทัลวอลเล็ตโดยมีเนื้อหานะคะว่าธปท.แสดงความเป็นห่วงในการดำเนินโครงการเติมเงินดิจิทัลวอลเล็ตในหลายประเด็น แยกเป็นเรื่องสำคัญสำคัญดังนี้ 1. ประเด็นเกี่ยวกับระบบการเติมเงินผ่านดิจิทัลวอลเล็ตซึ่งระบบเติมเงินถือว่าเป็นระบบการชำระเงินที่พัฒนาและดำเนินการโดยหน่วยงานของภาครัฐ ซึ่งได้รับการยกเว้นจากการขออนุญาต และไม่อยู่ภายใต้การกำกับดูแลของธนาคารแห่งประเทศไทย ตามพระราชบัญญัติระบบการชำระเงิน พุทธศักราช 2560 ค่ะ อย่างไรก็ดีนะคะ การที่ระบบเติมเงินจะต้องรองรับการใช้งานของประชาชนแล้วก็ร้านค้าจำนวนมาก และมีลักษณะที่เป็นระบบเปิด ที่จะต้องเชื่อมโยงกับธนาคารแล้วก็นอนแบงก์เป็นวงกว้าง ทางธปท.ก็มีข้อกังวลเรื่องนี้ รวมไปถึงค่ะประเด็นที่ 2 จะเป็นประเด็นเรื่องของความเสี่ยงต่อการรั่วไหลหรือว่าทุจริต ซึ่งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยก็ควรชี้แจงกลไกการลดความเสี่ยงต่อการรั่วไหลหรือว่าทุจริตในขั้นตอนต่างๆให้เป็นรูปธรรมยิ่งขึ้น รวมไปถึงมีมาตรการในการติดตามการดำเนินโครงการอย่างใกล้ชิด เพื่อให้มีกระบวนการที่รัดกุมพอที่จะป้องกันปัญหาต่างๆได้ เช่นการซื้อขายสินค้าที่ผิดเงื่อนไขของโครงการ และการขายลดสิทธิระหว่างประชาชนและร้านค้าค่ะ นอกจากนั้นนะคะก็มีกรณีที่เกี่ยวกับการเบิกจ่ายงบประมาณรายจ่ายเพิ่มเติมประจำปี 2567 จำนวน 122,000 ล้านบาท โดยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ควรจัดทำแล้วก็ชี้แจงแนวทางดำเนินการที่ชัดเจน ในการใช้จ่ายงบประมาณดังกล่าวให้สอดคล้องกับหลักการของพระราชบัญญัติวินัยการเงินการคลังของรัฐ พุทธศักราช 2561 ที่กำหนดให้การจัดทำงบประมาณรายจ่ายเพิ่มเติม กระทำได้เฉพาะเมื่อมีเหตุผลและความจำเป็นที่ต้องใช้จ่ายเงินระหว่างปีงบประมาณนั้น โดยไม่สามารถรองงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณถัดไปได้ค่ะ สรุปแล้วนี่ก็เป็นในส่วนของความคืบหน้าโครงการดิจิทัลวอลเล็ตนะคะ เดี๋ยวต้องรอนายกเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีที่จะออกมาแถลงนะคะ อย่างเป็นทางการในวันที่ 24 กรกฎาคมนี้ค่ะ